ลุกขึ้นสู่ความงามทั่วแดนดิน บินบินบินปีกลายพลอยลั่นน้อยลิ้วลม แต้มโลกมนให้พ้นเศร้าระงม บินเหนือปักตมมากมายพรายพนา เราคือผีเสื้อน้อยที่มีวิญญาณนักสู้คอยมารวมหมู่เพิ่มพลังชีวิตชีวา อดทนต่อสิ่งบีบคั้น อดกลั้นอุปสรรคนานา ด้านลมห่มฟ้า ค้นหาเส้นทางใฝ่ฝัน
ชีวิตก็เรียนรู้ธรรมะสองอย่างนี้ นะดังที่พระพุทธเจ้าตรัสย่อไว้เลยในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบข้อที่หกสิบทเวธัมมา ก็คือธรรมะสองเนี่ยทวเยนะเวทนายะ นะก็คือ อ่านเวทนาให้ออกในสองด้าน นะ ด้านเคหสิตะด้านกิเลสด้านเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นด้านของพุทธะ นะด้านเนกขมะหรือด้านพุทธะด้านพ้นทุกข์ด้านรู้ความจริงตามความเป็นจริง นะ ด้านพ้นทุกข์ ด้านไม่มีสุขลวงทุกข์จริง ไม่มีชอบชัง ไม่มี ดูดผลักไม่มีรักเกียรติไม่มีอยากไม่มียึดมั่นถือมั่น นะ นั่นแหละด้านพุทธะ นะ แล้วก็พัฒนาไปสู่ความเป็นพุทธะเอกสโมสรณานะเอายังลงให้เป็นเอกเอกสโมสรณาภวันติ ก็ยังลงให้เป็นเอก ก็จะได้ อนัตตาได้อุเบกขาอาศัยในแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องทำไปทีละเรื่อง นะ แต่ละเรื่องก็จะมีตั้งแต่หยาบกลางละเอียดมี กามภพการละเมิดทางกาย นะ ก็ ควบคุมไม่ให้ละเมิดทางกายหรือวาจา นะก็เป็น รูปภพก็ไม่ละเมิดทางกายทางวาจาแต่เหลืออาการอยู่ในใจ นะที่ ยังชัดเจนอยู่ก็กำจัดต่อไปอีกเป็นอรูปภพนะ เป็นตัวละเอียด ตัวเล็กที่เหมือนจะมีเหมือนจะไม่มี นะก็ยังเป็นโทษเป็นภัยอยู่แล้วก็กำจัดออกไปให้หมดไป นะ ก็พ้นอาสวะในที่สุดนะ จาก สักกะ สักกะก็คือหยาบ นะสักกะก็คือกิเลสหยาบสักกายทิฏฐิ ก็จะเป็น กิเลสกลาง นะก็จะจากสักกะก็เป็น สวะ นะ สวะหรืออาสวะนั่นแหละสักกะนี่นะก็เป็นกิเลสหยาบสักกายทิฏฐิก็จะเป็น สวะหรือว่าอาสวะ นะก็จะกำจัดออกไปได้ก็เหลือแต่สวะหรืออาสวะเป็นรูปภพอรูปภพเป็นอาการที่อยู่ข้างในที่ ขนาดเล็ก นะเล็กที่จับได้ง่ายจนถึงเล็กที่จับได้ยาก เล็กที่จับได้ง่ายคือรูปภพมันเป็นรูปที่จับได้ง่ายอาการที่จับได้ง่าย อรูปภพก็เป็นอาการที่จับได้ยาก นะก็เป็นสวะ นะ ทั้ง รูปภพอรูปภพก็เป็นอาสวะ นะก็กำจัดไปได้อีกจนหมดก็ หมดเกลี้ยงแล้วหมดอาสวะแล้วก็เหลือเป็น นะสยะ นะสยังอาศัยอยู่เป็นอนุสยะเป็นสยังที่เราจะอาศัยอยู่เป็นสภาพพ้นทุกข์ที่เราอาศัยอยู่เป็นสภาพความรู้ความสามารถนะกุศล นะ ที่เราอาศัยอยู่ กุศลหรือบารมีที่เรายึดอาศัยเป็นอนุสยะ ที่เรายึดอาศัยไว้เกื้อกูลมนุษยชาตินะยึดอาศัยทำโลกวิทูยึดอาศัย ช่วยเหลือมนุษยชาติถ้าเรายังไม่ปรินิพพาน ก็เป็นตัวยึดอาศัยซึ่งเป็นตัวยึดที่เล็กนะนามธรรมนั้นก็ละเอียดจนมองไม่เห็นเลยเป็นอนุจนโอ้โหเป็นอนุที่ มองทำมองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเลยเล็กขนาดนั้นนะ <laughs> ยึดอาศัยนั่นเป็นอนุสัย นะอนุสยะที่พุทธะยึดอาศัยละเอียดจนมองไม่เห็นเลยแต่มีจริง นั่นแหละเป็นสิ่งที่ยึดอาศัยอยู่ นะเป็นความพ้นทุกข์เป็นบารมีที่เราอาศัยอยู่ นะเป็นกุศล นะที่อาศัยอยู่ตรงนั้นละเอียดจนมองแทบไม่เห็นและพลังยึดของเราเนี่ยก็ยึดอาศัยเนี่ยยึดได้วางได้ยึดได้วางได้พร้อมวางได้ตลอดนะ จะยึดก็ยึดได้จะวางก็วางได้ตลอดนะจะสูญก็สูญได้ นะ เป็นลักษณะการยึดอันสุดท้ายตัวสุดท้ายที่จะอาศัยอยู่ นะ ตัวอื่นๆหมดยึดมาหมดแล้วไอ้ทั้งแผ่นดินนะยึดอะไรบ้างก็ไม่รู้โอ้โหแรงทั้งแผ่นดินเลยแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องก็ยึดแรงทั้งแผ่นดินเลยนะแล้วก็ยึดแต่ไม่รู้กี่เรื่องกี่เรื่องกี่เรื่องเยอะแยะไปหมดเลยคราวนี้เหลือยึดอยู่อันเดียวนี่แหละนะยึดอาศัยก็เหลืออยู่น้อย เดียว นะเหลือยึดอาศัย นะยึดอาศัยความพ้นทุกข์อยู่ นะกับกุศล นะยึดอาศัย นะ ความพ้นทุกข์อาศัยนิพพานยึดอาศัย นะประโยชน์ที่จะเกื้อกูลผู้อื่น จิตที่มุ่งจะทำประโยชน์เพื่อเกื้อกูลผู้อื่นก็ยึดอาศัยอยู่เท่านี้ ยึดอาศัยสรุปแล้วเนี่ยก็จะว่าไปจริงๆนี่ยึดอาศัยอยู่สามพอเหลืออยู่นะ หนึ่งยึดอาศัยสภาพพ้นทุกข์อยู่ สอง ยึดอาศัย นะประโยชน์ที่จะเกื้อกูลมนุษยชาติอยู่ อาศัยจะทำอันนี้จิตของเรายึดอยู่ตรงนี้ นะสองก็นี้อันที่สามก็มันจะไปด้วยกัน อันที่สามก็ยึดอาศัยโลกวิทูคือการเรียนรู้ เรียนรู้โลกเพิ่มเติมขึ้นไปว่าคนมีกิเลสอย่างนี้จะช่วยเขายังไงคนมีจริตนิสัยอย่างนี้กิเลสอย่างนี้องค์ประกอบอย่างนี้จะช่วยเขายังไงจะช่วยเขายังไงก็กลายเป็นโลกวิทู ยึดอาศัยโลกวิทู นะ การรู้โลกอย่างแจ่มแจ้งขึ้นไปเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับลำดับเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะเกื้อกูลเขา เพื่อที่จะเป็นพหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะเพื่อให้เป็นประโยชน์กับโลกไปเป็นลำดับลำดับนั่นแหละ อนุเป็นประโยชน์ต่อโลกนะเป็นความสุขต่อโลก แล้วก็อนุเคราะห์เกื้อกูลโลกนี่เป็นสิ่งที่ยึดอาศัย ยึดอาศัยสภาพจิตที่มุ่งหมายที่จะทำให้เกิดสิ่งนี้เราก็ได้โลกวิทูขึ้นไปด้วย แล้วก็ได้กุศลเข้าไปด้วยนะจะว่าไปก็ยึดอาศัย โอ้โหได้กุศลได้บารมีขึ้นไปนี่ก็เป็นสิ่งที่ยึดอาศัยแล้วก็มีความพ้นทุกข์ จะว่าไปจริงๆก็มีสี่อย่างนะเหลืออยู่สี่อย่างเท่านั้นแหละที่ยึดอาศัยหนึ่งความพ้นทุกข์สองกุศลสามการเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็สี่โลกวิทู นะการรู้โลกแจ่มแจ้งมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะก็เหลืออยู่สี่อย่างนี่แหละที่ยึดอาศัยอยู่เป็นนามธรรมอยู่ในนั้นนามธรรมที่ละเอียด พุทธะก็เหลืออยู่สี่อย่างนี่ที่ยึดอาศัยอยู่แล้วพร้อมทิ้งพร้อมวางได้ด้วย จะทิ้งจะวางเมื่อไหร่ก็ได้ทันทีเลย นะอย่างนี้เป็นต้น นะก็ยึดอาศัยอย่างนี้อย่างรู้เพียรรู้พัก ในแต่ละคราวแต่ละคราว นะก็ยึดอาศัยไป นี่เป็นอนุสยะก็เหลืออยู่เท่านี้แต่ก่อนโอ้โหยึดอะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะยึดกาม ยึดอบายมุขจะไม่รู้กี่เรื่องกี่ราวยึด กามจะไม่รู้กี่เรื่องกี่ราวรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสโอ้โหเสพสุขลวง ทุกจริงเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้โหมันยึดอะไรอีกโลกธรรมอีก ยึดอัตตาอีกต้องรู้กี่เหลี่ยมกี่มุม แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยต้องรู้กี่เหลี่ยมกี่มุมมันเป็นโน สักกายะมันเป็นอาสวะ ต้องไม่รู้กี่เหลี่ยมกี่มุมมันยึดมากมายเลยได้แล้วสุขใจชอบใจไม่ได้ทุกข์ใจไม่ชอบใจเนี่ย มันยึดเสพมันจะยึดอาศัยด้วยนะ มันยึดมั่นถือมั่นเลยยึดเสพ มันไม่ใช่ยึดอาศัย อ๋อมันยึดมั่นถือมั่นเลย แต่ไม่รู้กี่เรื่องกี่ราวยึดเข้าไปยึดเข้าไป ได้แล้วสุขใจชอบใจไม่ได้แล้วทุกข์ใจไม่ชอบใจยึดมาทรมานตัวเอง ต้องไม่รู้กี่เรื่องกี่ราว พอเรากำจัด เหตุแห่งทุกข์ความยึดมั่นถือมั่นเหล่านั้นได้ น่ากำจัดความอยากความยึดมั่นถือมั่นเหล่านั้นได้ทีละเรื่องก็พ้นทุกข์ทั้งแผ่นดินทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง นะหมดทุกข์ไปเรื่อยๆทุกข์ที่แรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดิน เมื่อเทียบกับฝุ่นปลายเล็บแล้วก็พ้นทุกข์ไปทีละเรื่อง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  ไปจนหมดทุกเรื่องก็หมดอาสวะ <coughs> หมดสักกายะหมดอาสวะ หมดทุกข์ที่ใหญ่เท่ากับดินทั้งแผ่นดินทั้งหมดทั้งมวล ที่เหลือก็เหลือแต่ทุกข์ก็จะเหลือแค่ทุกปลายเล็บและเล็กๆน้อยๆ นะทุกปลายเล็บ เมื่อเทียบกับดินทั้งแผ่นดิน นะแล้วก็นี่แหละอาศัยอนุสยะอยู่ ที่ได้อธิบายนี้นะ ก็เป็นสยะสยัง เป็นที่อาศัย นะยึดอาศัยละไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นเป็นยึดอาศัยเล็กๆนิดเดียวเหลืออยู่เท่านี้ เหลือเจตนาอยู่เท่านี้ยึดอาศัยเจตนาอยู่เท่านี้ยึดอาศัยกุศลอยู่เท่านี้ นะยึดอาศัยความพ้นทุกข์นะยึดอาศัยโลกวิทูการเรียนรู้ โลกให้แจ่มแจ้งขึ้น โดยเฉพาะวิชาช่วยเหลือเขาให้พ้นทุกข์ในแต่ละจริตแต่ละนิสัย นี่คือสิ่งที่ยังยึดอยู่ยังอาศัยอยู่ เป็นการยึดอาศัยของพุทธะ ที่เป็น พระโพธิสัตว์นะจะยึดอาศัยสิ่งนี้นะอาศัยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะอาศัยสิ่งเหล่านี้ อยู่ นะ จะว่าเพื่อประโยชน์ตนก็เพื่อได้โลกวิทูนี่แหละเพื่อประโยชน์ท่านก็ นะ เพื่อจะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น นะ ยึดอาศัยตรงนี้อยู่เป็นอนุสยะ เป็นการยึดที่เล็กๆยึดได้วางได้ นะ นี่แหละเป็นสิ่งที่ชีวิตควรจะได้อาศัย อย่างความเป็นพืชเนี่ยมันพืชมงคลเนี่ยความเป็นพืชเนี่ยเขามีประโยชน์ทั้งด้านรูปธรรมนามธรรมถ้าเราเข้าใจรูปธรรมก็เอามากินมาใช้มาอาศัย ให้ร่างกายแข็งแรงให้ได้ น่ามีสมรรถนะในการไปทำสิ่งที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ต่างๆน่าเอาไปแลกเปลี่ยน น่า เพื่อจะได้สิ่งที่ จำเป็นต้องใช้ต้องอาศัยนะมาใช้มาอาศัยในแง่เชิงต่างๆด้านนามธรรมก็ไปเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นกุศล นะอย่างนี้เป็นต้นมาเรียนรู้สภาพของพืช เรียนรู้สภาพของพืช นะจนไปถึงนิพพานได้ พืชนี่มีแต่รูป มีแต่สัญญามีแต่สังขาร นะ มีองค์ประกอบสามมีรูปมีรูปของพืชมีสัญญาหมายรู้ว่าจะเอาอะไรหรือไม่เอาอะไร แล้วก็มีแต่สังขารปรุงแต่ง นะปรุงแต่งเป็นตัวตนของ พืชเป็นหน้าที่ของพืชเท่านั้นเอง นะเขามีแค่สามเขาไม่มี เวทนาที่เป็นกิเลสไม่มีเวทนาที่เป็นกิเลส นะมีสุขไม่มีสุขไม่มีทุกข์ นะเขาไม่มีสุขทุกข์อย่างนี้เป็นต้น ไม่มีเวทนาที่เป็นกิเลสไม่มีวิญญาณของกิเลส นะ อย่างนี้เป็นต้น นะเขาไม่มีเวทนาเขาไม่มีวิญญาณ เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนั้นนะอะไรเป็นประโยชน์เขาก็เขาต้องการอะไรเขาก็เอามาเขาไม่ต้องการอะไรเขาก็ดันออกไป นะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำจิตให้เป็นเหมือนพืชนั่นแหละนะคือไม่มีเวทนาของกิเลส จะกระทบอะไรเขาก็ไม่ชอบไม่ชังไม่สุขไม่ทุกข์ นะ ไม่ดูดไม่ผลักไม่รักไม่เกลียดไม่อยากไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร นะเราก็ทำจิตวิญญาณของเราให้เป็นอย่างนั้นนะ กำจัดเวทนาของกิเลสออกไปมันก็จะเป็นสภาพอย่างนั้นเป็นพีชนิยาม นะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ให้เวทนาเราเป็นอย่างนั้น แล้วก็ให้เรานั้นเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติเหมือนกับพืชที่เป็นประโยชน์ต่อทุกๆชีวิต ก็เหมือนกันนะทำตนให้เป็นประโยชน์ไป อย่างนี้เป็นต้นนะ นี่คือเราสามารถเอาลักษณะของพืชเนี่ยมาพัฒนาจิตวิญญาณของเราได้ให้ได้รูปรอยแบบนี้ แล้วเราก็จะทำได้ดีกว่าพืชเพราะเราเป็นจิตตนิยาม เราก็จะเป็นประโยชน์ได้มากกว่าทีนี้พอได้สภาพนี้เป็นฐานสภาพที่ไม่มีกิเลส นะ และสภาพที่ นะมุ่งมั่นที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่น นะ สภาพที่ดูดเอาเฉพาะสิ่งที่ชีวิตต้องการมาสังเคราะห์ชีวิต แล้วก็ผลักเอาสิ่งที่ไม่ต้องการออกไปจากชีวิต สรุปแล้วเอาแต่สิ่งที่จำเป็น พอเราไม่มีเวทนาของกิเลสและชีวิตก็เอาแต่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้น ไม่จำเป็นก็ไม่เอา มาเอาแต่สิ่งที่จำเป็นแล้วก็เป็นประโยชน์เกื้อกูลมนุษยชาติ นี่ก็เป็นลักษณะของพีชนิยามที่เราสามารถที่ เอามาพัฒนาจิตวิญญาณของเรา ให้เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลกได้ก็เป็นพีชนิยาม นะพัฒนาชีวิตเราให้เป็นพีชะและเราเป็นจิตตะเพราะฉะนั้นแน่นอนพอเราได้ฐานแบบพีชะแล้วเราก็ ทำประโยชน์ ให้กับตัวเองให้กับผู้อื่นได้มากกว่าพีชะแน่นอน นะเพราะเรามีจิตวิญญาณที่มีความ ฉลาดนะมีการรับรู้มีปัญญา นะ เราก็ทำประโยชน์ให้ได้มากกว่าพีชะอย่างนี้เป็นต้น นะ
สุขใจเหลือผีเสื้อขยับปีกบิน โบกโบยบินเหินไปด้วยใจเมตตา ปีกบางๆสดสวยสูงค่า